สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่แปด เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สิบสี่ ขอให้นักศึกษาทั้งหลาย เปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าห้าสิบหก เรื่องโกกาลิก เริ่มตั้งแต่วัตถุอัตโขโกกาลิโกภิกขุเยนะภควาเป็นต้นไป วัตถุอันว่าเรื่อง อาคตังมาแล้วสุตเตในพระสูตรเอวะนั่นเทียวอิติว่า อะทะโขครั้งนั่นแล ภิกขุอันว่าภิกษุโกกาลิโก ชื่อว่าโกกาลิกะภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า วิหารติย่อมประทับอยู่ขึ้นมานะครับ เยนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศใด อุปสังกมิ เข้าไปเฝ้าแล้วเตนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศนั้นอิติดังนี้ ตัดบทเป็นเตนะบวกกับอุปสังกมินะครับ ดังนี้เป็นต้นนะครับอิติตัวนี้ อัตโถปิแม้อันว่าเนื้อความอัตถะอัสสะวัตถุสะแห่งเรื่องนั้นบัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตัพโพพึงทราบวุตตะนเยนะเอวะอัตถกถายังตามในอันพระอัตถกถาจารย์กล่าวแล้วในอัตถกถานั่นเทียวปณะก็โกกาลิเก ครั้นเมื่อภิกษุชื่อว่าโกกาลิกะ อุปปันเนเกิดขึ้นแล้วปทุมะนิระเย ในปทุมนรกภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายกะถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิติว่าอโหโอ ภิกขุอันว่าภิกษุโกกาลิโกชื่อว่าโกกาลิกะ นิสายะอาศัยแล้วมุขังซึ่งปากอัตโนของตน ปัตโตถึงแล้ววินาสัง ซึ่งความพินาศตรงนี้ก็มีประโยคที่เข้ามาอีกประโยคหนึ่งก็คือ อัสสะโกกาลิกัสสะตรงนี้ก็คือตัดบทเป็นหินะครับหิก็ปฐวีอันว่าแผ่นดินอทาสิได้ให้แล้ววิวรังซึ่งช่อง อัสสะ โกกาลิกัสสะแก่ภิกษุชื่อว่าโกกาลิกะนั้นอักโกสันตสะผู้ดาอยู่ทเวอัคคะสาวเก ซึ่งพระอัครสาวกทั้งหลายสองนั่นเทียว ตรงนี้ส่วนที่หายไปนะครับ ก็คือ วินาสังแล้วก็ปัตโตนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือทะเวอัคคะสาวเก อักโกสันตัสสะเอวะ ที่หายไปเพิ่มก็มาหลังนิสายะนี้นะครับ อิติดังนี้ สมุทถาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วธรรมสภายัง ในโรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรม สัทธาอันว่าพระศาสดาอาคันตวาเสด็จมาแล้ว ปุจิตวาตรัสถามแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าว กายนุอะไรหนอ อัฏฐะย่อมมีเอตระหิในการนี้ อิติดังนี้ นุตถะตัวนี้นะครับตัดบทเป็นนุบวกกับอัฏฐะนะครับมาจากอัสธาตุนะครับ มีวุตเตขึ้นวจเนมาวจเนครั้นเมื่อคำว่า ไม่ยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้ว กถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้ อัมหะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ว วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โกกาลิโกอันว่าภิกษุชื่อว่าโกกาลิกะ นิสายะอาศัยแล้วมุขังซึ่งปากอัตโนของตน นัสสติ นะครับตรงนี้ทำเป็นประโยคปัจจุบันการนะครับ ย่อมจิบหายอิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียวนะหามิได้ โกกาลิโกอันว่าโกกาลิกะ นิสายะอาศัยแล้วอัตโนมุขังเอวะซึ่งปากของตนนั่นเทียว นัตโถฉิบหายแล้วปุเพปิแม้ในการก่อนอิติดังนี้ ตังอัตถังโสตุกาเมหิภิกขุหิยาจิโต ผู้อันภิกษุทั้งหลายผู้ใคร่เพื่ออันฟังซึ่งเนื้อความนั้นทูลวิงวอนแล้ว อาหริ ทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วอิติว่า อตีเต ในการอันเป็นไปล่วงแล้วกัจฉโป อันว่าเต่าวาสติย่อมอยู่สเรในสะเอกัสมิงแห่งหนึ่งหิมะวันตัปปเตเสในประเทศแห่งป่าหิมพานต์หังสะโปตกาอันว่าหงผู้ลูกน้อยทั้งหลายทเวสองจรันตาเที่ยวไปอยู่โคจรายะเพื่ออันหากินกัตตวากระทำแล้ววิสาสังซึ่งความคุ้นเคยสัตทิงกับเตนะกัจฉเปนะด้วยเต่านั้นทัลหวิสาสิกาเป็นผู้มีความคุ้นเคยมั่นอุตวาเป็นปุจฉิงสุถามแล้วกัจฉปังซึ่งเต่าเอกทิวสังในวันหนึ่งว่าสัมมะแน่สหายวาสนัฏฐานังอ่านว่าที่เป็นที่อยู่กาญจนะกุหายะในถ้ำอันเป็นวิการแห่งทองจิตตะกูตะปัพพตะตะเลที่พื้นแห่งภูเขาชื่อว่าจิตตกูฏหิมะวันเตในป่าหิมพานต์อามหากังของเราทั้งหลายปะเทโสเป็นประเทศระมณีโย อันอันบุคคลพึงยินดีโหติย่อมเป็นตวางันว่าท่านคัจจิสสิจักไปสัตทิงกับอัมเหหิด้วยเราทั้งหลาย หรืออิติดังนี้กัจฉโปอันว่าเต่าปุจฉิถามแล้วว่าขึ้นมานะครับอาหังอันว่าเราคามิสามิจักไป สัตทิงกับตยาด้วยท่านกระถังอย่างไรอิติดังนี้หังสาอันว่าหงทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายเนตสามะจักนำไปตังซึ่งท่านสเจท่าว่าตะวังอันว่าท่านสักกิสสิจักอาจรักขิตุงเพื่ออันรักษามุขังซึ่งปากไซอิติดังนี้กัจฉโปนว่าเต่าอาหะกล่าวแล้วว่า สัมมาแน่สหายทั้งหลาย อาหังอันว่าเราสักขิตสามิจักอาจตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายขเยตวามังคัจฉถะรวบด้วยอำนาจเนื้อความนะครับ จงพาเอาซึ่งเราไปเถิดอิติดังนี้เตหังสาอันว่าหงทั้งหลายเหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้กัจฉเปนะยังเต่ารวบด้วยเหตุกัตตุวาจกนะครับดังสาเปตวาให้คาบแล้วทันตกังซึ่งท่อนไม้เอกังท่อนหนึ่งตังสิตวาคาบแล้วโกติโยซึ่งที่สุดทั้งหลายอุโภทั้งสองตัสสะทันตกัสสะของท่อนไม้นั้นสยังเองปักขันทิงสุบินไปแล้วอากาสังสู่อากาศคามทารกาอันว่าเด็กในบ้านทั้งหลาย ที่สวาเห็นแล้วตั้งกัจฉปังซึ่งเต่านั้นตะถาหังเสหินียมานัง ตัวอันหงทั้งหลายนำไปอยู่อย่างนั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่าหังสารว่าหงทั้งหลายทเวสองหารันติย่อมนำไปกัจฉปังซึ่งเต่าทันเดนะด้วยท่อนไม้อิติดังนี้กัจฉโป อันว่าเต่าวัตตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันกล่าวว่ายะทิผิว่าสหายกาอันว่าสหายทั้งหลาย เนนติย่อมนำไปมังซึ่งเราไซ ทุตถะเปตกาแน่เด็กเปรตผู้อันโทษประทุษร้ายแล้วทั้งหลายกิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรตุมหากลางของเจ้าทั้งหลาย เอถะวัตถุมหิในเรื่องนี้อิติดังนี้พุตวาเป็นขึ้นมารับตรงนี้นะครับวิสัชเชตวาปล่อยแล้วทันตกังซึ่งท่อนไม้ ดังสนัฏฐานโตจากที่เป็นที่คาบสัมปตะกาเลในการแห่งตนถึงพร้อมแล้วอุปริภาคัง ซึ่งส่วนแห่งเบื้องบนราชนิเวสนัสสะแห่งพระราชนิเวศพาราณสีนคเร ในเมืองชื่อว่าพาราณสีหังสานังสีคะเวคะตายะ เพราะความที่แห่งหงส์ทั้งหลายเป็นสัตว์มีกำลังเร็วปะติตวาตกแล้วราชังคเนที่เนินของพระราชาทิฏฐิแตกแล้วทวิธาโดยส่วนสองแตกออกเป็นสองส่วนนะครับอิติดังนี้ตรงนี้เรียกว่าอิติตาบอดนะครับเพราะว่าเป็นจบจบเรื่องชาดกตรงนี้นะครับมีอิติอยู่แต่มองไม่เห็นนั่นเรียกว่าอิติตาบอดให้ดูที่อติเตนะครับตัวนี้ปกาสนัตถังเพื่ออันทรงประกาศตัสสะอัตถสะซึ่งเนื้อความนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาอาหริตวาครั้นทรงนำมาแล้วตัวนี้แปลว่าครั้นแล้วนะครับเราเรียกว่าปริโยสานกาลกิริยาอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วอิมังนี้พหุพานิชาตกังทรงยังพหุพานิชาดกทุกกะนิปาเต ในทุกกะนิบาตอิมังนี้อิติว่ากัจฉโป อันว่าเต่าวยาหรังเมื่อเปล่งคิรังซึ่งวาจาอันบุคคลพึงเปล่งอวทีวตะได้ฆ่าแล้วหนออัตตานังซึ่งตนตรงนี้คือถอฐานนะครับกัตถัสมิงครั้นเมื่อท่อนไม้อัตนาอันตนสุขะหีตัสมิงคาบไว้ดีแล้ววะทิฆ่าแล้วอัตตานังซึ่งตนวาจายะด้วยวาจาสกิยา อันเป็นของตนนระวีระเศรษฐะข้าแต่พระองค์ผู้มีความเพียรประเสริฐที่สุดในหมู่นระบัณฑิตปุริโส ขึ้นมานะครับอันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตทิศวาเห็นแล้วการนังซึ่งเหตุเอตังปิแม้นั่นปะมุนเจพึงเปล่งวาจังซึ่งวาจากุศลังอันเป็นกุศล ปะมุนเจพึงเปล่งวาจังซึ่งวาจา อติเวลัง อันเป็นไปล่วงซึ่งเวลาณหามิได้ตัดบทเป็นณบวกอติเวลังนะครับตะวังอันว่าพระองค์ปัสสสิย่อมทรงเห็นกัจฉปังซึ่งเต่าคะตังตัวถึงแล้ววยสนังซึ่งความย่อยยับพหุภาเนนะเพราะอันพูดมากอิติดังนี้วิถาเรตวาให้พิสดารแล้ววัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุ ตรงนี้เป็นภาวะวาจกนะครับมุขสัญญเตนะพึงเป็นผู้สำรวมแล้วโดยปากสมจารินาพึงเป็นผู้ประพฤติเสมอโดยปกติ อนุตถเตนะพึงเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านแล้วนิพพุตะจิตเตนะพึงเป็นผู้มีจิตดับแล้วภวิตัพพังพึงเป็นอิติดังนี้วิกติกตาทั้งสี่ตัวนะครับอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าโย ภิกขุอันว่าภิกษุใดมุขสัญญโตผู้สำรวมแล้วโดยปากมันตะพานีผู้มีอันพูดด้วยปัญญาเป็นปกติ อนุทโต ผู้ไม่ฟุ้งซ่านแล้วทีเปติย่อมแสดงอัตถังจะ ซึ่งอัตด้วยธัมมังจะซึ่งธรรมด้วยภาสิตังอันว่าภาสิตตัสสะภิกขุโนของภิกษุนั้นมะทุรังเป็นคำไพเราะโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ตัดบทเป็นมะทุรังบวกกับตัสสะนะครับอัตโหอันว่าอัตว่าสัญญโต ชื่อว่าผู้สำรวมแล้วมุขเขนะโดยปากอวทนตายะเพราะความเป็นคืออันไม่กล่าววจนานังขึ้นมานะครับ ซึ่งคำทั้งหลาย มีคำว่าตวังอันว่าเจ้าทุชชาโตเป็นผู้เกิดชั่วแล้วอสิย่อมเป็นตวังอันว่าเจ้าทุสีโล เป็นผู้ทุศีลอสิย่อมเป็นอิติอาทินังดังนี้เป็นต้น ชาเนกะชนทั้งหลายทาสะจันทาลาทโยปิแม้มีทาสและคนจันทานเป็นต้นอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่ามุขสัญญโตอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าปัญญาอันว่าปัญญาภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียกมันตาให้ชื่อว่ามันตาตายะพนนะสีโล ผู้มีอันพูดด้วยปัญญานั้นเป็นปกติอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่ามันตะพานีอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่านิพพุตะจิตโต มีจิตดับแล้วอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอนุทโตอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่ากเถติย่อมกล่าวภาสิตัตถันจะเอวะซึ่งอัตแห่งภาสิทด้วยนั่นเทียวเทศนาธรรมังจะซึ่งธรรมคือเทศนาด้วยอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าอัตถังธรรมันจะทีเปติอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าภาสิตัง อันว่าภาสิทภิกขุโนของภิกษุเอวรูปัสสะผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปมะทุรังนามะชื่อว่าเป็นคำไพเราะโหติย่อมเป็นปณะก็โยภิกขุอันว่าภิกษุใดอัตถังเอวะยังอัดนั่นเทียวสัมปาเทติให้ถึงพร้อมอยู่ปาลิงยังบาลีสัมปาเทติขึ้นมานะครับให้ถึงพร้อมอยู่ณหามิได้ปาลิงเอวะยังบาลีนั่นเทียวสัมปาเทติให้ถึงพร้อมอยู่ อัตถังยังอัตสัมปาเทติให้ถึงพร้อมอยู่ณหามิได้วาปนะก็หรือว่าอัฏฐปาลิวจนังขึ้นมานะครับยังคำคืออัตและบาลีอุพยังทั้งสองณสัมปาเทติให้ถึงพร้อมอยู่ณหามิได้ภาสิตังอันว่าภาสิตตัสสะภิกขุโนของภิกษุนั้นมะทุรังนามะชื่อว่าเป็นคำไพเราะโหติย่อมเป็นณหามิได้อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่ามะทุรัง อิติดังนี้ครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่แปดก็ขอให้นักศึกษาได้กลับไปทบทวน เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไปขอให้นักศึกษาทั้งหลาย จงมีความขยันหมั่นเพียรในการเล่าเรียนบาลียิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่านทุกทนเทอญ